ตอนนี้นะคะ พวกเราอยู่ที่ ไหนวะนู่นๆๆๆฝั่งนู้นสวยไหม
พัทยา
พัทยา เราจะไปขึ้นเรือไปเกาะล้านกันนะคะ เขาบอกว่าเดิน1 กิโลเมตร ตอนนี้เดินมาประมาณสัก200-300 เมตรแล้วเริ่มมีอาการ
นี่นะครับ ตัวขี้อิจฉาครับ ไม่มีเมีย ไม่มีแฟนมา ไม่มีคู่ เขาก็จะแฝะคนอื่นเขาไปทั่ว ใครที่มีเมียยากครับมาคบกับคนนี้ได้เลยครับ มีผัวหมดทุกคน หนีไม่มีผัวหมด <laughs> นะ
นี่ ของสำคัญสำหรับวันนี้นะคะ มีหน้าที่ในการแจกยาวันนี้ก็จะคอยดูว่าใครที่มีอาการ อันนี้ก็จะเป็นถุงใส่อ้วกนะคะ
ใส่อ้วก เขาได้อ้วกแล้วไปทำอะไรต่อ
นี่ทีมเรา พอได้อ้วกแล้วก็ทิ้ง ตอนนี้เราก็ออกจากท่าเรือแล้วนะคะ ก็กำลังจะมุ่งหน้าไปที่เกาะล้านนะ น้องบอกว่าใช้เวลาประมาณ 45 นาทีนะคะ ก็จะนั่งอยู่บนเรือนี้แหละ ตอนนี้ขึ้นมาก็จะใส่อย่างเงี้ยนะคะ เสื้อชูชีพกันเนาะ สักพักนึงก็น่าจะเตรียมถอดแล้วแหละ เพราะว่าจะเลิกตื่นเต้นแล้วนะคะ ตอนนี้ยังตื่นเต้นอยู่นะคะ ก็ยังเห็นอะไรแบบแปลกๆตาอยู่เนาะ เดี๋ยวให้ดูวิวไปก่อนนะคะ เดี๋ยวพอไปถึงเกาะปุ๊บ เดี๋ยวจะพาไปดูวิวที่เกาะอีกทีนึงนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง วันนี้เอาเสื้ออสม.มาใส่ให้ดูด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่เกาะล้านแล้วนะคะ เราลงเรือที่ท่าเรือตรงเมื่อกี้แล้วก็เดินขึ้นมานิดนึงนะคะ อย่าเพิ่งใจร้อนนะ เพราะว่าบนเกาะเนี่ยมีเซเว่นนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องรีบซื้อของข้างหน้าเหมือนเรา เพราะเราเดินมาแล้วนะคะ รีบซื้อก่อนเลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะเราก็คิดว่าเราเนี่ยจะไปเที่ยวให้ทั่วเลยนะคะ ตามแผนที่นี้นะคะ ซึ่งก็เป็นตรงนี้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครจะไปที่ทั้งหมดนี้นะคะ ภายในเวลา 1-2 ชั่วโมงเนี่ยหลบเอง ก็จะสามารถแบบไปได้นะคะ ตรงนี้ที่เราอยู่นะคือ จุดนี้ นะคะ เราก็จะไปเที่ยวให้รอบนี่เลยนะคะ ซึ่งที่เขาอยากให้เราไปก็จะมีหลวงปู่ทวดนะคะ แล้วก็จะมีเจ้าแม่กวนอิมนะคะ แล้วก็จะมีจุดชมวิวกังหันลมนะคะ ไป เราจะเดินทางกันโดยนี่นะคะ เขาบอกว่าชั่วคราวนะคะ 300 บาท ก็คือเป็นค่าเช่ามอเตอร์ไซค์ แต่ว่าวันนี้เราได้ 200 บาทเท่านั้นนะคะ เพราะว่าเรามากับไกด์ แล้วก็เราขึ้นรถมากับไกด์นะคะ ไกด์ก็จะแบบว่าช่วยให้เราได้ราคาที่ดีขึ้นนะคะ มา นี่คือ รถที่จะพาเรานำเที่ยวภายใต้ 2 ชั่วโมงนี้นะคะ ไป หลังจากเราขับหลงวนไปวนมานะคะก็มาถึงที่นี่ละเป็นจุดชมวิวกังหันลมนะคะตรงนี้ก็จะมีหลวงปู่ทวดนะคะให้เรา ถ่ายรูปด้วยนะคะแล้วก็เราจะให้ดูตรงนู้นนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านที่เขาก็จะแบบ มาเล่นอะไรอย่างเงี้ยเขาเรียกอะไรก็ไม่รู้นะภาษาอังกฤษอะนะแล้วก็ตรงนู้นนะคะเป็นจุดชมวิวนะคะมองไปก็จะเห็นวิวแบบ เต็มร้อยเลย มันคงเป็นเรื่องง่ายนะสำหรับพวกเขาเพราะว่าเดี๋ยวเขามาสองคนนะเหมือนเขาก็จะเตรียมตัว ขึ้นอีกคนหนึ่งนะคะ ไปเดี๋ยวไปดูจุดอื่นต่อนะคะ
Go.
ตื่นเต้น Very good very good จุดนี้นะคะเป็นจุดที่เราเกือบจะเลยผ่านไปแล้วเพราะเราไปไหว้พระตรงศาลาตรงนี้เสร็จปุ๊บก็มีหลวงพ่อนะคะบอกว่าเดี๋ยวเพิ่งกลับไปดูจุดชมวิวข้างบนก่อนสิเพราะงั้นมาเลยค่ะอันนี้เราตั้งใจจะมาแต่เราหาไม่เจอเราเดินเราขับรถวนหลายรอบแล้วนะแต่เนี้ยคือแบบถอดใจแล้วกะจะกลับละแต่ว่าพอดีมาไหว้พระปุ๊บก็เลยนี่เดี๋ยวไปดูกัน จุดไฮไลท์เลยที่อยู่ในแผนที่เลยนะคะ นี่ จุดชมวิวเจ้าแม่กวนอิม เอ็งอยู่นี่ไหม ข้าวไปเลยไปเลย
ไปเที่ยวไหนนะ ไหว้พระเก้าวัดเนาะ